ช่อดอกไม้แห่งความหวัง ช่อดอกไม้แห่งความรักจะเป็นของใครฟังสัญญาณนับ ห้า สอง หนึ่งและหนึ่ง
สวัสดีครับผมชื่อโอมนะครับ เป็นเพื่อนกับเชลนะครับผมชื่อโอมครับ
โอมนะครับ โอมเป็นคนจังหวัด
จังหวัดยะลาครับ
ขอสักเพลงหนึ่งได้ไหมเสียงน่าจะร้องเพลงเพราะ เออ เอาดีๆเอาได้
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน
เป็นกำลังใจนะคะ ขอให้สมหวังนะคะในความรัก และขอให้เจอเจอเนื้อคู่ในเร็ววันนะคะ ช่วงเวลานี้ขอถ่ายภาพร่วมกัน